อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่าง เซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แปด bahtz ค่ะ วันนี้อยู่กับเซฟนะคะ คนเดิมเลย วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของรีวิวแคนดี้วิเศษนะคะ คุกกี้รสมะม่วงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะน้องมะม่วงของเซฟเนี่ยสี่ดาวเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของ skill กันคร่าวๆกันก่อนเลยนะคะ คือน้ำมะม่วงที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายหน้าร้อนนะคะ จะสร้างความเสียหายด้านหน้า และเพิ่มพลังโจมตีให้กับผองเพื่อนทั้งหมดเป็นระยะเวลาหนึ่งค่ะ ขณะที่ใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวนการใช้ skill ได้มากขึ้นค่ะ ความเสียหายหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วินาที ซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ cool time skill อยู่ที่ สิบห้า วินาทีค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นคำอธิบาย skill ของเขาเบื้องต้นเนาะทุกคน แต่ถ้าเป็นแคนดี้วิเศษแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นักพายมือฉมังนะคะ พายเรือเป็นไกด์ท่องเที่ยวที่หมู่เกาะ Tropical Soda มาเป็นเวลานาน และมีพลังแข็งแกร่งขึ้น เมื่อใช้ skill จะสร้างโล่พลังชีวิตให้กับตัวเอง และสร้างคลื่นน้ำมะม่วงที่ใหญ่ยักษ์ ขึ้นด้วยอัตราที่กำหนด คลื่นยักษ์นี้จะสร้างความเสียหายที่มากขึ้น และโบยบินได้แข็งแกร่งขึ้น โล่พลังชีวิตตัวเองนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนาน เจ็ด วินาทีค่ะ ความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายการเพิ่มความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ตรงนี้น่าสนใจทุกคน ความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมายการเพิ่มความเสียหาย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลยนะคะ อัตราการเกิดขึ้นยักษ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความเสียอะไรนะ มันคืออะไรอ่ะ ความเสียหายจากคลื่นยักษ์ อ๋อ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่อัตราการเกิดขึ้นยักษ์ด้วยนั่นเอง ซึ่งอัตราที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้แจ้งไว้นะคะ ว่าขึ้นอยู่กับอะไรเนาะทุกคน ได้รับเอฟเฟกต์นะคะ เมื่อทำการอัปเกรดบวกสิบขึ้นไป คลื่นยักษ์นะคะ เพิ่มความเสียหายในเวลา สิบ วินาที จะเพิ่มความเสียหายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับสูงสุดได้ถึง สาม อันด้วยกันนะคะ โอ้ค่อนข้างดีนะ เหมือนแปะ debuff ของ เอ เค หรือเปล่าเนาะ น่าจะใกล้เคียงกันนะคะ อ่าถ้าทำยี่สิบก็จะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าบวก สามสิบ นะคะจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราสามารถตีบอสกิลได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ เอ เค หรือเปล่าอาจจะช่วยได้ดีขึ้นเพราะว่ามีเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปลอง test กันเดี๋ยวจะ test ทั้งการลงด่าน arena และตีบอสกิลกันนะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราไป test ในส่วนของการลงด่านกันก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามา test น้องมะม่วงกันในส่วนของลงด่านนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเซฟจะเอาไปใช้การลงด่านเป็นทีมเนาะเดี๋ยวมาลอง test ตัว damage เดี่ยวๆก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อเมื่อวันก่อนเนี่ยเซฟลองเอาเลมอนเนดเนาะไป test แบบตัวเดียวนะคะเราก็จะได้เห็น skill กับ buff ของเขาเดี่ยวๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนาะเดี๋ยวอันนี้เราลอง test กันดูก่อนเพื่อจะดูว่าตัวของเขามี buff อะไรที่โผล่ขึ้นมาบ้างนะคะทุกคน นะอาจจะได้แบบไม่ต้องมึนงงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเซฟไม่ดูบางทีเซฟก็งงนะคะอ่ามี buff จากลานแห่งโชคชะตานะคะ นี่ buff พลังโจมตีจากตำรานเอง แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตีนะคะอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่าอันนี้คือสิ่งที่เขามีนะคะซึ่งอ่ามีโล่พลังชีวิตด้วยนะคะอ่าอันนี้เกิดขึ้นนะคะไปแล้ว อันนี้นกหวีดนะคะโอเค อ่าติด stun นานใช้ skill ทุกครั้งมีโล่พลังชีวิตทุกครั้งนะคะ นี่ตีปกติ ปุ๊บ อ่าโล่พลังชีวิตไป อันนี้นะอันนี้นะคะจะเป็นคลื่น อ่านี่คือเพิ่มความเสียหายนะคะจาก debuff ที่บอสโดนนะคะทุกคน อ่านี่มาซ้อนทับสูงสุดนะคะ โอเคอ่าซ้อนทับสูงสุดได้ถึงสองครั้งนะคะ อ่าโอเค อ่านะคะก็จะเพิ่มความเสียหายตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะคะเซฟรู้สึกว่าโอเคเลยนะ damage มันก็จะใกล้เคียงกันกับทุกๆตัวนะคะเพราะว่าบอสเลือดเท่านี้นะคะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปลอง test arena กันดูนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยว test เป็นท็อปปิ้งโจมตีกันก่อนเลยนะคะ โอเคนกหวีดตกอยู่ที่มะม่วงนะคะกับตัวของแก้วมังกรค่ะ โอ้โหแอนิเมชันช้าขึ้นเหมือนกันนะคะแล้วก็อ่าจะมีโล่พลังชีวิตนะคะที่มันให้กับทั้งทีมเลยนะคะของมะม่วงนั่นเอง โอเคอ่ะบายบัฟ โอ้โล่พลังชีวิตแทบจะตลอดเลยนะคะ สามสองหนึ่ง เป่าปื๊ดไปนะคะโอ้โห มะม่วงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ มีความแบบมี slow motion นะคะ โอเค โล่พลังชีวิตไปค่ะ อึ๊บ ไปครับ ดีบ้าไป โอ้ยเหมือนฝั่งนู้นใช้ skill ขึ้นมาก่อนนะคะ โอ้โห แปลงร่าง แปลงไหม ปืด โอ้โห วินาทีสุดท้ายเลยนะคะ เมื่อกี้ของเราเนี่ยเกือบไปแล้วนะทุกคนอีกนิดเดียวเองนะคะ แต่เหมือนพอมัน อ่า ด้วยความที่แก้วมังกรเนี่ยมันถึกในส่วนของเผ่ามังกรด้วยนะคะ มันก็เลยแบบยืนยื้อได้ อ่ะ มาดู damage กันดีกว่าว่า damage เป็นที่ประทับใจกันหรือเปล่านะคะ โอ้ my god ไม่คิดว่ามะม่วงจะทำ damage ได้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือน้องมะม่วงนะคะทำ damage ไปหกล้านแปดนะคะ ส่วนแก้วมังกรเนี่ยทำไปหกล้านสามนะคะ damage จากซอเบนะคะ แล้วก็การฟื้นฟูนะคะไม่มีนะคะ ก็จะมีเป็นตัวของพาเฟ่นะคะที่ heal ตัวเดียวเลยนะคะ สิบสองล้านด้วยกัน ซึ่งจะเห็นนะคะว่าพาเฟ่ของทีมเซฟเนี่ย skill ใช้ช้ากว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวของพาเฟ่ของเซฟเนี่ยใส่ cool time ผสมลดความเสียหายไปนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวของน้อนเนี่ยนะคะ จะพยายามให้มันอึดขึ้นแต่ cool time จะช้าลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามา test นะคะ เป็นในส่วนของลดความเสียหายล้วนดูเนาะว่ามันมีผลเยอะมากแค่ไหนนะคะทุกคน ไป let's go ค่ะอ่า นะคะ ใช้ skill มาค่ะ แต่มันดีตรงที่เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะ ที่จริงเราสามารถใช้ตำราฟ้านะคะ แบบเป็น rare ได้เนาะ แล้วก็เพราะว่ามันถือว่าไอหายไป สิบห้าเปอร์เนี่ย มาทดแทนกับตัวของมะม่วงก็ได้นะคะ แถมเราได้ความอึดเพิ่มขึ้นไปอีก อืม นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมะม่วง skill ค่ะ ฟึบฟึบฟึบไป ปู ไม่ใช่ปูเพียวป้านะฮะโอเค โล่พลังชีวิตทันไหมโอ้โห ซอเบตายนะคะ งานหยาบเลย ปึ๊บ มาดูว่าฮิวทันไหมนะคะ อ่ะเห็นไหมฝั่งหนึ่งพาเฟ่เขาจะฮิวเร็วกว่าแล้วนะคะ แต่ไม่มีโล่พลังชีวิตคือโล่พลังชีวิตไม่ถึงนะคะ โอ้โห ตัวแท้งเราหายไปแบบนี้เนี่ย งานหยาบมากๆ อีกฝั่งหนึ่งก็จะติดนะคะ debuff ที่ลดความเสียหายไปด้วยสามสิบวินาทีสุดท้ายตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆค่ะ กับการแปลงร่างนั่นเอง นี่โอเคค่ะ เหมือนจะจบ damage ได้ไวกว่ารอบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มะม่วงเหมือนจะช่วยพอยืนยื้อได้นะคะ damage อาจจะไม่ได้พุ่งสูงมากนะคะ พอเราลดเป็นลดความเสียหายล้วนไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ นี่ damage มะม่วงทำได้เนาะ แล้วก็ตัวของแก้วมังกรค่ะ ฟื้นฟูพอๆกับอันเดิมเลยนะคะ จะเห็นว่าเอ่อตัวของทีมนี้เนี่ย ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่า น้องจะทำได้นะคะ <laughs> ไม่ได้คาดหวังว่าน้องมะม่วงจะแบบเออได้ขนาดไหนเนาะ แต่พอเห็นแล้วแบบเออน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับอารีนา เดี๋ยวเราต้องเอาไป test กันเพิ่มเติมอีกทีนึง แล้วก็มาในส่วนของบอสกิลค่ะนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะได้จากทางไกด์ของทางอ่า ฝั่งช่องเกาหลีนะคะของ เอ็น ดี เนาะ เห็นว่ามีการลองใช้นะคะมะม่วงดูแทน เอ แค นะคะอ่าซึ่งน่าสนใจเพราะว่าหนึ่งค่ะ สิ่งที่มันเหมือนกับ เอ แค เนาะ ที่ถ้าเซฟอ่าน skill ไม่ผิดเนี่ย เพิ่มความเสียหายแปะ debuff ตรงนี้ไปได้เรื่อยๆ เหมือนอารมณ์ เอ แค ที่แปะ debuff ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้แบบโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะเอามาแทนกันได้ ปึ้ง อันนี้นะคะลองแกะดูเนาะว่าไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ เดาๆว่าอาจจะใช้ท็อปปิ้งประมาณนี้ของเซฟเนี่ยตัวอ่าเขาเรียกไงล็อกสตาร์มันจะตายนะคะ โอเค อืม ได้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย โอ้ เซฟทำได้สามร้อยเจ็ดสิบนะคะ ที่จริงอาจจะมากกว่านี้แหละเนาะ อยู่ที่ท็อปปิ้งแล้วก็ buff ต่างๆด้วยนะ ของเซฟเนี่ย นกหวีดเนาะตกที่อ่าน้องลูกผุ่นนะคะ นี่ ที่จริงถ้าตกที่ตัวของ อืม มาการีนอาจจะ work กว่านี้นะคะ อาจจะทำให้ damage สูงกว่านี้เนาะ อันนี้ของเซฟมันมาตกที่มะม่วงเนาะ เพราะว่ามาการีนเซฟเนี่ยดาวมันน้อยนะคะ แล้วก็มันก็เลยถูกมะม่วงแย่งไปนะคะ ในส่วนของ buff นกหวีดนั่นเอง อันนี้นะคะ เดี๋ยวท็อปปิ้งที่เซฟใช้คือเซฟใช้ แปลกๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น cool time เนาะ off ลองลดความเสียหายบางส่วนนะคะ โจมตีล้วนเลยนะคะ แต่เซฟไม่ได้เน้น cool time เยอะเนาะ เน้นแค่พลังโจมตีกับลดความเสียหายนะ เพราะว่าตัวของเซฟมันตายง่ายมาก ตัวของ Rockstar นะคะที่อ่าถ้าเกิดว่าอ่าจาก skill ของเขาเนาะ นี่เราไปดูนะคะ ตัวของ Rockstar เนี่ยถ้ามีอัตรา cri ที่เป็น off long เยอะๆจะดีมากๆเลยนะคะ buff มันจะช่วยได้ดีมากๆ แต่เซฟเนี่ยทำเขาเรียกไงทำอัตรา cri นะคะ ที่เป็นแบบท็อปปิ้ง cri มาเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าตัวของ Rockstar ของเซฟเนี่ยตายตลอดนะคะ ก็เลยปรับเนาะโดยการที่หา off long cri แทนนะคะ แล้วก็ตัวของท็อปปิ้ง cri เนี่ยใช้ได้แค่เม็ดเดียวนะคะ นี่เห็นไหม จะเพิ่ม critical เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อการเพิ่มนะคะท็อปปิ้งของ Cookie Rockstar หนึ่งเปอร์เซ็นต์จำกัดสูงสุด สามสิบห้า นะคะ ซึ่งตอนนี้เซฟมีแค่ อ่าสิบห้า เองนะคะ สิบห้า ก็ถือว่าพอใช้พอใช้ได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่เพิ่มอัตรา cri ในระยะเวลา สิบสาม วินาที จะเพิ่มอัตรา critical เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อการเพิ่มอัตราท็อปปิ้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ จำกัดสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าจำกัดสูงสุด สามสิบห้า ก็สัก ห้า เปอร์นะคะ ก็ยังโอเคถือว่าได้ใช้งานแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่มีการฟื้นฟู encore concert เนาะ ก็คือจะเป็นการฟื้นฟูที่ถ้าเกิด Rockstar ตายนะคะ มันจะแบบเหมือนอมตะแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะ heal ทุกตัวเนี่ย เลือดเนี่ยค่อนข้างเต็มหลอดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตัวของ Rockstar จะตายไป แต่ถ้าเราใช้ตีมังกรเนี่ยไม่คุ้ม เพราะว่าเดี๋ยวมันช่วง phase ท้ายๆเนี่ย ตัวของคุกกี้ทุกตัวมันจะตาย มันไม่มีตัว heal นะคะทุกคนอ่าประมาณนี้นะคะ ฟื้นฟู สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ทุกๆหนึ่งวินาที การกด skill ที่เซฟลองกดเมื่อกี้อ่ะ แอบยากประมาณนึงเลยนะ เพราะมันต้องกะนะคะ ก็คือเซฟแทบจะไม่ค่อย auto เลยเห็นไหมทุกคน จะกด Rockstar ก่อนที่มังกรเนี่ยมันจะทำการพ่นนะคะ ที่มันแบบเลือดลดเยอะๆเนาะ แล้วก็น้องมะม่วงนะคะ ที่พอช่วยในส่วนของโรคพลังชีวิตบ้าง และอีกอย่างหนึ่งคือต้องทำไงก็ได้ให้ลูกพรุนไม่ตายนะคะ ซึ่ง cool time เนี่ยพยายามบิวได้เท่านี้ เพราะว่าดาวเซฟสามดาวใช่ไหมสามดาวลุงเนาะ มันลดความเสียหาย ยี่สิบแปด แล้วอะมัน มันก็ไม่ตายใช่ไหม แต่ cool time มันช้านะคะ หรือถ้ากดจังหวะผิดเนี่ยก็คือพลาดได้เลย อันนี้น้องมะม่วงนะคะ ก็ลดความเสียหายล้วนใส่ท็อปปิ้งเดียวกับ เอแคร์ เลยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย อ่า มันจะสะท้อนตายนะคะ ทุกคน cool time เยอะๆนะคะ ประมาณนี้เลย ท็อปปิ้งอาจจะแบบทำยากประมาณนึงเลยนะคะสำหรับทีมนี้ หรือใครจะกลับไปใช้ทีมเก่าก่อนก็ได้นะคะ ทีมที่เป็นตัวของน้อง Snapdragon นะคะ กับ เอแคร์ หรือ Snapdragon กับมะม่วงลองดูได้นะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวนะคะ ตัวของน้องมะม่วงนะคะ ตัวที่ทำ candy มาแล้วรู้สึกว่าน่าจะได้หยิบมาใช้นะคะ แล้วก็ arena เนี่ยค่อนข้างว้าวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงเซฟต้อง test arena เพิ่มเติมเนาะ ไม่งั้นอาจจะได้ใช้งานจริงๆนะคะ เพราะว่าลองใช้ก่อนอันเนี้ยเมื่อกี้มันว้าว แต่ต้องดูว่าถ้ากับทีมอื่นเนี่ยจะแพ้ทางหรือเปล่านะคะ ทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย